ลากไส้ไอ้สมยศ
ฉ้อราษฎร์บังหลวง
กับแพนบี
ตั้งแต่ตอนเป็นผบตรจนถึงนายกสมาคมฟุตบอลแม่อิ่มหนำสำราญสวัสดีมิตรรักแฟนคลับคิงโพแดง
ทุกทุกท่าน
วันนี้คิงได้ไปค้นข่าวเก่าๆเกี่ยวกับไอ้สมทรยศหรือไอ้สมยศคนทรเยสกับบริษัทแพนบีผู้สีฉ้อราษฎร์บังหลวงของมันซึ่งมันทั้งสองก็จับมือกันทำทุจริตคดโกง
ตั้งแต่สมัยพี่สมเยส
เป็นรองผบตรแล้ว
แต่ก่อน
จะเริ่มเล่าความระยำตามหมาของพวกมันต้องเท้าความให้เห็นภาพก่อนว่าทำไมตำรวจอย่างสมเยสถึงมีเคล็ดวิชาฉ้อราษฎร์บังหลวงได้ขนาดนี้นั่นก็เพราะในอดีต
เอ้ยอดีต
ไอ้สมเยสเคยเป็นตำรวจติดตามของนายมนตรีพงษ์พาณิชย์อดีตรัฐมนตรีคมนาคมนักการเมืองตัวแสบที่แหกตาประชาชนด้วยโครงการโฮปเวลโครงการยักษ์ที่เกือบจะทำให้ประเทศ
ต้องเสียค่าโง่
หลายหมื่นล้านบาทจ้าพี่น้องแล้วตอนนั้นนายมนตรีก็ได้แนะนำไอ้สมเยสให้รู้จักกับนักการเมืองดาวรุ่งที่ชื่อเนวินชิดชอบแล้วก็คอยสนับสนุนอุ้มชูกันมาตั้งแต่นั้นโอ้โหแม่มได้เคล็ดวิชาฉ้อราษฎร์จากนักการเมืองระดับตำนานเลยนะมึงเนี่ยส่วนความระยำของสมเยสกับแพนบีเริ่มมาตั้งแต่
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
แพนบีได้เซ็นข้อตกลงกับไอ้สมเยสซึ่งตอนนั้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์เพื่อให้แผนสองหรือไอ้แผนบีติดตั้งจอฉายภาพยนตร์ตามสี่แยกต่างๆในกรุงเทพมหานครเผยแพร่หมายจับผู้ต้องหาขโมยรถวันลงนามก็จัดงานกันอย่างเอิกกันเลยมีตำรวจนครบาลทั้งแปดสิบแปดสถานีไปร่วมยินดีกันด้วยและมีจอฉายภาพยนตร์ขนาดยักษ์ของบริษัทไปติดตั้งที่สถานีตำรวจหลายแห่งด้วยนะจ๊ะพี่น้องแม่บรรลัยไส้กันเลยทีเดียวต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไอ้สมเยสก็ได้ไปเซ็นข้อตกลง
อีกอันหนึ่ง
กับบริษัทแผนสอง
มีเดียจำกัดมหาโจรนี่
เปลี่ยนให้เลย
อันนี้ชื่อจริงของมัน
เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์การติดตามแจ้งและจับกุมผู้ต้องหาตามปฏิทินหมายจับผ่านสื่อดิจิทัลบิลบอร์ดของแผนบีที่ติดตามสี่แยกต่างๆในกรุงเทพผลประโยชน์ส่วนใหญ่จากสองโครงการนี้พวกเราลองคิดกันเองนะว่าเงินพวกนี้
จะเข้าหลวงเข้ารัฐ
หรือเข้ากระเป๋านายตำรวจใหญ่จนกระทั่งเรื่องมาแดงตอนที่คนจากบริษัทแผนบีนำเงินสดจำนวนสี่ล้านไปจ่ายให้ผบตรตามปกติแต่วันนั้นคนที่รักษาราชการแทนคือพลตำรวจโทศรีวราไอคนของแผนบีก็ดันเสือกโง่เอาเงินสี่ล้านไปมอบให้พี่ศรีถึงห้องทำงานที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลแถมยังบอกว่า
เป็นค่าโฆษณาบนจอภาพยนตร์แบบ แอล อี ดี ของบริษัทครับ
แม่ และก็เป็นสิ่งที่เคยปฏิบัติมาก่อนหน้านี้แล้วเป็นประจำแต่พี่ศรีวราเขาไม่เอาด้วยไงเขาไม่รับเงินแถมพี่ศรียังบอกบริษัทแผนสองไปว่าบริษัทกับตำรวจที่ได้รับผลประโยชน์กำลังทำผิดกฎหมายกันอยู่นะครับและได้สั่งการไปยังผู้บังคับบัญชาตำรวจนครบาลทั้งเก้าเขตให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนี้และตั้งคณะกรรมการขึ้นสอบเรื่องนี้ด่วนทันทีเลยจ้าพี่น้องแต่ปรากฏว่าพี่ศรีวราคงโดนถล่มกดดันหนักแกจึงถอยออกมาและออกตัวว่าข่าวที่ลงกันเรื่องแกนั้นมันไม่เป็นความจริง
ผู้คน
เลยสับสนไปกันหมดในตอนนั้น
ว่าตกลง
มันมีทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงจริงๆหรือพี่ศรีวราก็ช่วยปกปิดแต่จริงๆแล้วพี่ศรีคงรู้ว่าทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้อย่างน้อยก็แฉแม่มออกมาแล้วล่ะไอ้สมเยสเคยได้รับผลประโยชน์จากไอ้แผนสองพอมันมาเป็นนายกสมาคมฟุตบอลจากการหนุนของเนวินชิดชอบมันก็เลยลากเอาไอ้แผนสองแผนบีเข้ามาร่วมกันกอบโกยผลประโยชน์เพื่อให้แผนบีจ่ายเงินมันหนักๆแบบในอดีต
เอ้ยอดีต
มันจึงไปเฉดหัวสยามสปอร์ตแล้วเอาแผนบีเข้ามารับสิทธิ์ในการดูแลผลประโยชน์ให้กับสมาคมฟุตบอลบริษัทพรีเมียร์ลีกไทยแลนด์จำกัดจนนำไปสู่การถูกสยามสปอร์ตฟ้องร้องศาลตัดสินสามศาลให้สมาคมในยุคมาดามแป้งชดใช้เงินต้นสามร้อยหกสิบล้านบาทและดอกเบี้ยมากกว่าอีกสองร้อยล้านบาทรวมมาดามแป้งต้องใช้หนี้แทนไอ้เชี่ยสมเยสถึงห้าร้อยหกสิบล้านบาทเลยจ้าพี่น้องแม่เฉพาะเคสสยามสปอร์ตนั้นน่ะแม้ว่าใจมาดามแป้งอยากจะยกเลิกสัญญาของไอ้แพนบีแต่ก็ทำไม่ได้อาจจะถูกฟ้องคดีแม้รู้ดีว่าไอ้สมเยสพ้นตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลไปแล้วหนึ่งปีแต่ไอ้สมเยสก็ยังได้เงินส่วนแบ่งจากผลประโยชน์จากบริษัทแพนบีเหมือนเดิมเพราะได้ต่อสัญญาลากยาวให้แพนบีไปถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เลยจ้าไอ้แพนบีมันก็คงไปส่งสวยให้เหมือนตอนที่ไอ้สมเยสเป็นผบตรแน่นอนพวกมึงมันไอ้คนสมทรยศทรยศวงการตำรวจและวงการฟุตบอลไทยวันนี้พวกมึงต้องมีแผนสาม
ต้องมีแผนสี่แล้วล่ะ
ไม่งั้น
พวกมึง
ไม่รอดแน่นอนจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คิงโพแดงกันด้วยนะจ๊ะ